เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ตรงนี้ก็ซุปมะเขือนะคะ นี่น้ำพริกปลาร้า ตรงนี้น้ำพริกปลาทู นี้เนื้อแดดเดียว นี่ก็ผักรวมนะคะ มีหน่อไม้ มีผักไชยา มีถั่ว มีฟักทอง มีฟักเขียว มีมะเขือ ทุกอย่างครบนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน คั่วหอมพริก เดี๋ยวก็ต้ม มีหน่อไม้ต้มด้วย แล้วก็นึ่งผัก มีมะเขือ มีผักไชยา แล้วก็มีถั่วฝักยาว วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาร้ากันนะคะทุกคน วันนี้จะทำน้ำพริกปลาร้านึ่งผักนะคะ เดี๋ยวทำน้ำพริกก่อน คั่วพริกก่อนนะคะ คั่วพริกจะหอม คั่วพริกเสร็จแล้ว พริกต้องใช้แบบนี้นะ พริกแบบนี้นะ ไม่งั้นไม่เผ็ด ไม่งั้นไม่เผ็ด ไม่เอา ไม่เผ็ดไม่ได้นะคะทุกคน วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาทูนะคะทุกคน น้ำพริกปลาทูบ้านครูภัทรนะคะ นี่เตรียมไว้คือปลาทู มีพริก นี่พริกแบบนี้ แล้วก็นี่กระเทียม นี่หัวหอมที่หมกแล้ว นี่ก็ปลาทูนะคะทุกคน ปลาทู แล้วเราก็จะมาดูผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักที่นึ่งไว้นะคะ นี่ทุกคน ว้าว มีหน่อไม้ หน่อไม้อุ่นเฉยๆ มีถั่ว มีผักไชยา มีลูก มีฟัก แล้วก็มีฟักทอง ฟักเขียวนะคะทุกคน ครูภัทรไม่ปอกนะคะ เดี๋ยวแกะง่ายดีนะคะ ไม่ปอก ตรงนี้ไม่ปอก ล้างให้สะอาด แล้วก็มานึ่งรวมกัน มีผักไชยา แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีฟักเขียว ฟักทองนะคะ นึ่ง มีหน่อไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้เราก็อุ่นด้วยนะคะ เราจะมาทำน้ำพริกกันแล้วนะคะ เราก็ต้องโขลกพริกก่อนใช่ไหม โขลกพริกก่อน โขลกพริกให้ละเอียดแล้วค่อยมาโขลกกระเทียมแล้วก็หอม หอมแล้วก็หอมกระเทียมคั่วไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกะเปลือกเรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำโขลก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 ให้ละเอียดนะคะ แป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วเห็นไหม ครกเล็กๆ ของครูภัทรนี่ โอ้ น่ารักมากเลย ครกเล็กๆ ครกนี้สำหรับทำน้ำพริก ครกที่เป็นหินหนักๆ ก็ไม่อยากจะทำนะ ยกไม่ไหว ปวดแขน ยิ่งเป็นสากแล้วโอ้โห หนักมากก็ใช้ สากไม้ แล้วก็ครกดินเผานี่แหละนะคะ ทำเบาๆ ทำน้ำพริกเสร็จก่อน ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะทุกคน ต่อไปนี้ ฉันจะทำอาหารอร่อยนะคะ อร่อยแน่ๆ อ้าว ละเอียดแล้วพริก แล้วก็เอาหอมใส่ลงไป หอมใส่ลงไปนะคะทุกคน หัวหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ หัวหอมแล้วก็กระเทียมใส่ลงไปให้จบ อย่ากระเด็น เอ้ย อย่ากระเด็นออกสิ อย่ากระเด็นออกนะ เบาๆ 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 อ้าว แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปนะคะทุกคน ใส่ปลาทูแล้วนะคะ นี่น้ำพริกแล้วก็ปลาทู อันนี้แบ่งไว้ใส่เป็นน้ำพริกปลาร้านะทุกคน อยากกินน้ำพริกปลาร้าด้วย แต่อยากกินน้ำพริกปลาทูด้วย ก็เลยต้องทำสองอย่าง อันนี้ปลาร้านะทุกคน ปลาร้า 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 เราจะสับปลาร้า จะใส่ปลาร้าแบบนี้แหละ สับเสร็จแล้วเราก็ไปทำห่อหมกไฟ แล้วก็มาใส่น้ำพริกอร่อยนะคะทุกคน มาใส่ อุ้ย หมา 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 นี่ไง ห่อหมกปลาร้า ปลาร้าที่เราจะเอามาใส่น้ำพริกนะทุกคน นี่เราห่อหมกไฟ หมกไฟอย่างนี้ให้มันสุกก่อนนะคะ ปลาร้าดิบๆ ก็น่ากลัวเนาะ ห่อหมกปลาร้าใส่น้ำพริกนะคะทุกคน นี่ไง น้ำพริกปลาร้า รับรองความอร่อยค่ะ แซ่บๆ